จำปีของวัดชายนาคือวันที่เท่าไหร่ครับ
เอาวันที่3 พฤษภา
3 พฤษภาคือวัน
วันครบหลวงพ่อมรณะเอาวันนั้น
อ๋อ
วันสำคัญ ปี
ก็ใกล้ๆแล้วนะครับคุณผู้ชม
ใกล้
นะฮะ3 พฤษภาคือวันที่ หลวงพ่อท่านมรณภาพ
ครบรอบ เดี๋ยวครบรอบ ก็ทำบุญให้ท่านแบบเคยทำ
ครับ คือเป็นงานประจำปีเลยทุกวันที่3 พฤษภา
ทำ
มีอะไรบ้างครับพระอาจารย์ มหรสพ
ไม่มี
ไม่มี
มีแต่เลี้ยงพระ
เลี้ยงพระ อ๋อ
พระก็ จะสวด พุทธมนต์10 รูปเดี๋ยวนั่งก็ฉัน78
ครับ
รูปขึ้นไปแหละ
ครับ
จะมากเท่าไรก็ทดแทนใครมา
แต่ว่าก็คือทอดกฐินทอดผ้าป่าตามประเพณี
เลี้ยง เอาเฮนี้
ครับ
แล้วพระปาก็มีก็คิดเอาวันหนึ่ง วันที่18เอาวันเกิดตัวเอง
วันเกิดพระอาจารย์
ตัวเองแล้วเอาเงิน
18 เดือนไหนฮะ
มกรา
18 มกรา
งวดที่แล้วที่ถามทิ้งคือว่าคิดว่า ไม่รู้ถามว่าเอาจะปีเอา
ครับ
ประจำปีเอาวันเกิดตัวเองแล้วก็เอาเงินเนี่ยเป็นผ้าป่าให้เด็กเรียนไปเข้ามูลนิธิ ปีนี้ทำ ใกล้ปีใหม่ก็ชันไปหน่อย
ครับ
เลยได้แค่150,000
ครับ
อย่างนี้ เนี่ย
ครับ
มาเลี้ยงก็แจกทุน
ครับ
มีแจกทุนตรงนี้แจกทุนก็ ทุนละ500 บาท
ครับ
เขาแจกทั้งหมดมัน100นักเรียนที่โรงเรียนบ้านดงเนี่ยมี184แต่อบตก็ให้ 50,000เราออก40,000ฟ้าแล้วก็กินอีก20,000 25,000ฟ้าแล้ว
ครับ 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 ครับ
นั่นแหละก็มาแจกที่นี่ แจกสลาทุกปี ถ้าหากเด็กเรียนมากขึ้นก็แจกมากขึ้นคนละ500 บาท500 บาท
ครับ
ทุกคนแจกทุกคน
ครับ
นั่นแหละที่ทำประจำนะใครคิดทำประจำ
อยากให้พระอาจารย์ครับ ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้าน เกี่ยวกับว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเราจะครองตัวยังไงไม่ให้ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาเชิญครับ
อ๋อ แล้วก็ใช้แต่พอเพียง
ครับ
แบบโครงการในหลวงเขามีบอกเลยไหม เศรษฐกิจพอเพียงมีน้อยก็ใช้น้อยตามที่ว่า พูดง่ายโครงการในหลวงแหละ
ครับ
ตามดำริที่ว่าเศรษฐกิจพอเพียง